สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาตาก ดำเนินงานด้วยความโปร่งใสเสมอภาค สร้างโอกาสเปิดกว้างอย่างสร้างสรรค์ ยุติธรรม ลดความเหลื่อมล้ำ ก้าวนำเทคโนโลยีทันสมัย ทั่วถิ่นแคว้นภูผาพนาไพร ทุกแดนใด การศึกษาต้องเท่าเทียม จากขุนเขาสู่สายน้ำอันชุ่มช่ำเมยปิงวังยังไหลหลังสายนาที ป่าสู่เมืองเมืองสู่ป่าทุกชีวี อุดมการณ์นี้ขอพลีเพื่อแผ่นดิน เด็กทุกคนต้องได้เรียนฝึกเขียนอ่าน วิชาการทักษะงานวิชาชีพด้านภาษา พัฒนาทักษะชีวิตผสมผสานสร้างคนดีมีคุณภาพ จากขุนเขาสู่สายน้ำอันชุ่มช่ำ เมยปิงวังยังไหลหลังสายนาที ป่าสู่เมืองเมืองสู่ป่าทุกชีวี อุดมการณ์นี้ขอพลีเพื่อแผ่นดิน ป่าสู่เมืองเมืองสู่ป่าทุกชีวี อุดมการณ์ของเรานี้สพมตาก
ยินดีต้อนรับท่านอวยชัยศรีตระกูล ยินดีรับกลับคืนถิ่นดินแดนตาก แม่ปิงหลากล่องจากเหนือเพื่อสร้างสรรค์ การมัธยมจะพิพัฒน์นับอนันต์ ได้ท่านนั้นมานำหนุนแต่งแต้มเติม ท่านอวยชัยศรีตระกูลเหมาะสมยิ่ง ท่านรู้จริงทำจริงจะส่งเสริม คุณวุฒิวัยวุฒิประสบการณ์เดิม จะพูนเพิ่มศักยภาพอุดมการณ์ ดุจเป็นแสงส่องสว่างนำวิถี ท่านอวยชัยจะช่วยชี้วิธีสาร ผอ.เขตเดินหน้าเด็กชื่นบาน ทุกสถานการศึกษาผลงานดี ยินดีต้อนรับท่านวัลลภเอี่ยมมะ ขอต้อนรับสู่ดินแดนแคว้นเมืองตาก งานหลายหลากจะดำเนินเกินศักดิ์ศรี ท่านวัลลภเอี่ยมมะดำรงดี เป็นรองเขตตากต้องมีชนชื่นชม ประสบการณ์ผลงานที่เคยก่อ นำมาต่อรังสรรค์ให้งามสม มาช่วยนำการศึกษามัธยม ให้อุดมคุณภาพเหนือใครๆ